นอนกันละครับ ผม ทั้งเป็ด
โอ้ ปลาดุกหลายหลายปลาดุก
หลายอยู่ดอก พอได้อยู่ โอ้ย กดทั้งนั้นต้น นี่เดี๋ยวนี่ เอาบ่ ตั้งด่าไหม โอ้ ขันดีๆ เด้อ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมเซียนตั้มเขยปราจีน ช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ไป มื้อนี้พาไปวิดบ่อพี่น้อง เหมาบ่อเขา 1,000 สิได้หรือสิหลุบ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามออกไปครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ไป เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ้นละ อยู่บ่อพุ้นครับ แต่ว่าบ่อน่ะบ่มีเหอะได้เย็น เบ็ดฝรั่งเอาไปกินเบิดก็บ่จัก มีกับปลาน้อยเนาะ ปลาน้อยหลายอยู่ดอก โอ้ ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้ว บกแท้แล้วมื้อนี้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงนอนเฝ้าเครื่องครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศมื้อแลงให้เบิ่งเด้อ นอนเฝ้าเครื่องกัน เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับ มื้ออื่นต้องแห้งพี่น้อง กาสิให้มันแห้งใส่มื้ออื่นเช้า จับแต่เช้ามันค่อยบ่ฮ้อน คันมันสิแห้งเดิกๆ ก็ดับเครื่องไว้ก่อน พี่ น้ำไหลมาทางพี่ วังหันปิด น้ำบ่อยู่มันไหลขึ้น กลับไปเอารถไถมาพี่น้อง บกอยู่ดอก เร่งเครื่องใส่เอา นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจักสิบกบ่ดอกเย็น เบิ่งเด้อล่ะ บรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็ลงไปหลายแล้วล่ะครับ จังว่าเร่งเครื่องใส่อยู่ มันสิบกบ่มื้ออื่นเช้า พี่มาเบิ่งบรรยากาศเลยกับเขา
ดีครับ
นี่กำลังเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย
เอามือไหม โอ้ย
ครับ
เดือดแล้วครับ
นี่พี่น้อง ปลาว่าท่านได้กินเราอีต้มหมูอะไรกินก่อน พูด
หัวปวดโง่ไอ้ดอน ไอ้ที่ใครเอาใส่อ่ะ
ต้มหมูย่างแหนม
จะมาเปล่าเอาไปหนักเลย
ฮะ
ไม้นะมันไม่
เออเดี๋ยวก็ไปซื้อ มันเบิดเราบ่ยัน น้ำมันน่ะนะ
ครึ่งแกลลอนด้วยเหรอ
โอ้ยมาสูบปลาสูบปลากินหมู
เออ วิดบอกินหมู
ครับขนาด
น่ะ มันก็โยนเหมือนเดิม
โยน
ไม่ต้องใส่แล้วพอ
ตั้งในย่างแหนมพี่น้องเอ้ยเมืองบรรยากาศไปเด้อ โอ้ย บรรยากาศงามๆพี่น้องเอ้ย นี่ปลามาขึ้นแล้วพี่น้อง ปลาขึ้นแล้วปลาข้อน้อย โอ้ยปลาข้อน้อยหลายเว้ย เดือนแจ้งได้พี่น้อง มื้อนี้เดือนเต็มเลย เต็มดวงเลยพี่น้องเดือน เกือบเต็มแล้วละ โอ้ปลาข้อน้อยกำลังขึ้นเลยดอน ปลาข้อน้อยไหม
นี่เหรอ
นี่อยู่
ได้เหรอ
กำลังขึ้น
ประมาณใครบ้าง230นะเอก
ควร บ่
เอาเขายิงเราเลยเราจะทำ
เดี๋ยวน้ำกำลังหัวลงหันนี่
ตอนใช้รถอ่ะ
น้ำป้องนั่นกำลังลง
เอาที่แม่
เดี๋ยวเอาจอบไปก่อน
เอามานี่
นี่ยากไหมน้องถึงหนาฝน
ครับ
หอนขึ้นใจ
อาจจะนอนเล่นเป็นไป ล่างบ่อน้ำ
โอ้ย นอนกันแล้วพี่น้อง โอ้ย นอนกันแล้วครับ นี่ห้องนอนผม ทั้งเปพี่ละผมนอนทั้งรถผมเอาเปมา นอนนู่นแล้ว เขาง่วงเลย นอนนอนเลยนอนไป ไม่ได้ นะ เป็นไร โอ้ยตี 2แล้วพี่น้อง เบิ่งก่อน สิบกบ่ โอ้ลงไปหลายแล้วครับ หลายเติบแล้วหลายเติบแล้ว โอ้ยหนาวหนาวหนาว มา แห้งอยู่ดอกครับ โอ้น้ำขึ้นเหลือหลายแท้ดอน เออ เนี่ย พูดเปผมพี่น้องเอ้ยนอนก็บ่หลับดอกสวัสดียามเช้าครับ พูดผู้หนึ่ง
เช้าก็เช้า
ผู้หนึ่งอยู่หน้ารถพู้น
เช้าก็เช้า
หนาวเนาะอีกเนาะ ไปเมืองน้ำเฮา แม่นปานเบิ่นขึ้นบ่ล่ะ โอ้ย
ขอบๆอ่ะ
พักเครื่องพี่น้องพักเครื่องจักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยยาวอีก
ข้างๆ
สิแจ้งแล้วโอ้ยสิบกบ่ล่ะนี่ <laughs> ฮะ มันก็โลกเห็นแล้วต้น เอาแม่ยาวแม่ดอน สิบ่บกเลยนี่6 โมงแล้วเด้ เร่งเครื่องแห้งรถ โอ้ยสวยๆพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าไปก่อนเด้อ งามๆพี่น้องเอ้ย ย่านเลยไปเอาท่อมาอีกอยู่ดอก ท่อมันสั่นพี่น้อง น้ำเหลือหลายฮะ ต้องไปเอาท่อยาวมา ไปเดี๋ยวจักหน่อยจะพาไปเลาะเมืองปลาครับ ต้องได้ย้ายท่อแล้วพี่น้อง น้ำบ่แห้ง เปลี่ยนกางเกงกันครับ น้ำก็บ่ได้อาบดอก โอ้ปลาดุกหลายหลายปลาดุก
โอ้ปลาดุกนะ
ว่าฉันอยากลุยพี่น้องเดี๋ยวจับปลาหน่อยคนเคยลุยครับ มันโลมมันอีต้น
โอ้หุ่นลอยเองอยู่ทางตลอด
ย่อนผ้ามาเห็ดอย่างน้อ พี่น้องเอ้ยหลายอยู่
แล้ว
หลายอยู่ดอกพอได้อยู่
ไปใส่กับยายหรือไป
ปลา ดุก
ปลาดุกหนูอย่าไปจับมันนะ ไอเอาถังมาแอนมาให้น้องใส่น้ำลูก
ปลาใหญ่บ่เห็นเลย ปลาใหญ่บ่มีเนาะ
อันนั้นเจ๊ข้างหลังอ่ะลูก
ปะ อยู่นี่ละ <laughs> นอนอีกอยู่
หนูไปใส่กับพี่เขาหนู
หลับแล้ว
หนู
ไปพี่น้องไปจับปลาก่อนพุ่น เพิ่นด่าข่อยเหรอ เห็นสิบ่แล้วเน่าบ่แล้ว อ้าว หนึ่งเจาะ เห็นแล้วป่ะ ล็อตแรกพี่น้องล็อตแรก
โอ้นี่ก็ได้เข่ง
เอาละเข่งหนึ่ง
ใส่เข่งอยู่ด้วยเนาะ
อันนี้บ่มีกระสอบป่ะ
มี
นี่สิ
มันได้กระสอบ คนอยู่บ้านเฮ็ด
โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องเลย เดี๋ยวจะถ่ายได้ดิ บ่แล้วเสือได้ดิ โอ้ของอันเนี้ยอีก โอ้ยหลายได้ดอน อู้ย กดทั้งนั้นตัวนี้ เฮ้ยบ่ลงบ่ จักแล้วแห่งว่าให้มาตัก อุ้ย แต่ปรากฏทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ตักฟังผุนก่อนเนาะ ถึกด้าเหรอพี่น้องของหันว่าสิลงไปจับมาให้มึง เอ้ย เอ้ย ไปจับปลาละบัน โอ้ยบ่ได้ ตายปลาให้มันปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นละแล้วแล้วละ เก็บของกันแล้วครับ จับจนเบิดได้ปลาดุกหลายอยู่ ผมบ่ได้ถ่ายผมข้าจะจับปลาไว้ไผถ่ายให้ผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับ เป็นกำลังใจกันครับ เดี๋ยวสิเก็บของกัน เอารถไถขึ้นรถ
มีตัวแต่ว่า มีอยู่ไหน
เอามาติดก่อน เอาจนใหม่เนาะ รถแห้งรถแห้ง มันตรงบ่ตรงบ่รอดอ่ะมอด ไม่ตรงบ่ นี่เดี๋ยวนี่ โอ้ โอ้